เหลือ60เหลือ50เหลือ51ค่ะเหลือ
อยู่กับแอน Channel นะครับ ตอนนี้แอน Channel ก็ กำลังถอนกล้าอยู่กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะฮะวันนี้มากันนะ10กว่าช่องเลยทีเดียวนะฮะเสือพาไปสมอน Channel กับตันดำซิ่งนะฮะไทยมันนอกเด้อนะฮะ ลุงเสือปาสา Channel นะครับผมไม่ได้สตอรี่นะฮะชิดปากแปรนะครับ พี่อ๋อรัชนีงานผ้านะฮะ นี่นะครับผม
เหลือ40เหลือ
อันนี้คือเก็บบริเวณนี้ค่ะ
ครับ
เก็บบริเวณนี้ทั้งหมดก่อนแล้วค่อยไปถอนทางนู้น
ครับ
ค่ะดูค่ะดูค่ะ
นี่คือที่ถอนไปแล้ว นี่นะฮะแผนกถอนนะฮะแผนกตีโคลนออกนะฮะแตกแผนกตีดินออกนะฮะแล้วก็มีแผนกมัดคือลุงเสือนะครับ
ก่อนนะคะเครื่องจะน็อกแล้ว
นี่นะครับผมร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะ10กว่าช่องนะเรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ขอร้องอย่าเพิ่งไปช่องใหญ่เด้ออยู่กับช่องน้อยๆก่อน แป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
อ้าว 2,500 ไลค์แล้วนะเดี๋ยวพี่เสือลงไลฟ์ก่อนนะครับ ครบ1ชั่วโมงพอดีนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ขอบคุณนะครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่เสือพักเครื่องลงไลฟ์ก่อนนะฮะ1ชั่วโมง6นาทีนะครับ
7ไลค์ค่ะ
โอเคเนาะนะฮะ2,500 ไลค์แล้วนะฮะขอบคุณนะครับ
23ไลค์
เดี๋ยวพักเครื่องแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพี่เสือขึ้นไลฟ์ใหม่นะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
มากเลย300คนดู369คนดู yes 372คนดู yes ขอบคุณนะคะ1,987ไลค์โอเค เกือบ2,000แล้วค่ะขาดอยู่9ไลค์ค่ะจะครบ2,000ค่ะ9ไลค์ค่ะ9ไลค์1ชั่วโมง8นาทีนะคะ1ชั่วโมง8นาที เหลือ8ท่านค่ะเหลือ8ท่านตอนนี้เหลือ5ท่านค่ะ yes 377คนดูนะคะตอนนี้ เหลือ4ท่านค่ะเหลืออีก4ท่านนะคะ เหลือ3ท่านค่ะจะครบ2,000ไลค์แล้วค่ะ yes เหลืออีก1ไลค์ค่ะเอ้ย yes โอ้ยเกือบ500คนดู ว้าวทำได้แล้ว yes 1ชั่วโมง8นาที2,000ไลค์386คนดู yes
เอา ได้จังมาแล้ว
yes
จะเป็นหยังแย่สมอน
เยอะมาอยู่5วันแล้วเยอะ
เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
น้ำโค้กมาแล้วน้ำแข็งมาเสิร์ฟแล้ว น้ำโค้กน้ำแข็งเด้อเสิร์ฟเองเด้อกินเอง
เองกินเองบอก
กินเองเด้อ
เอานั่งนี่แหละ
ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน
ขับรถมาเลย
13 กิโล
เยอะเลย
มันเปื่อน
ขอบคุณมาก
โอ้ไปได้เจ้า
5นาทียายขึ้นใหม่นะคะ5นาทียาย
เขาบอกก่อนกัน
มาเด้อกินโค้กก่อน
ขอบใจหลายๆน้ำแข็งนั่น
ช่วงนี้เติมพลังนะฮะ
เดี๋ยวอันนี้
กระเดาคลังนะต้องเติมพลังก่อน
เออกระเดาเนาะ เต้เป็นระลุกเมียนแต่แบบกระเดาเนาะ
เราลุเราอู้เราอู้
หมดเด้อ
ตามใหม่50คน ติดตามใหม่50คนค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พักดื่มน้ำก่อนนะคะเพราะว่า หิวน้ำมากเลยโอ้โหดู
มันร้อนจนมันสู้ซ่า
มันสู้ซ่าสู้ซ่าเลยนี่ขนาดนั่งดื่มน้ำนะคะเรานั่งพับเพียบเลยนะคะดู FC นี่ค่ะ ใส่โค้กแล้วนะคะ นี่
8,000แล้ว8,000
แล้วถอนมากี่ชั่วโมงแล้ว
เท่าไหร่นะ
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ถึงยัง
ชั่วโมงหนึ่งสิเพราะไลฟ์ครบชั่วโมงพอดีแล้วไง
คนดูฟังดูคนดูเท่าไหร่
ผู้ติดตาม 8,061
1 ชั่วโมงเพิ่งดื่มโค้ก1 แก้ว
เมื่อกี้50
นี่นะคะ
คนเพิ่ม
เอามาเด้อมาเด้อ มาเด้อดื่มน้ำค่ะ
ขาดอีก2,000นะคะ ขาดอีก2,000
นะสมพรมาแก้ว
อ้าว ไปแล้วเหรอ ไปเด้
ตอนนี้นะฮะเราจะมาชนแก้วก่อน
เราจะมาชนแก้วก็จะมีดินมีอะไรนะคะ
มีดินเนอร์เหรอคะ
อยู่กลางท้องทุ่งนะฮะ
ใครร้อนก็ไปกระโดดน้ำโอ้ย ไปไวแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณรัชนี ทำไมเพิ่งมา
แวะกินน้ำพักกิน
น้ำก่อนนะคะ
เพราะมันร้อน
มันร้อนเนาะอาชน
อยู่บ้าน
ดูกล้องด้วยชน
แก้บนให้ FC นะคะ
เพาะ
เพอะบางปะโอนยืนเพอะ
คิดถึงกันทุกคนเลยนะคะแต่คุณมาแล้วคิดถึงทุกคนเลย
มีภารกิจค่ะ
นี่
สองแก้ว
แล้วนะคะว่าไงคะน้องแอนเป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยใน20 กว่าปีที่ไม่เคยถอนกล้าไม่เคยดำนาตั้งแต่พ่อคุณแม่ ท่านไม่มีนาแล้วก็ท่านจากโลกนี้ไปแล้วก็แอนก็ไม่เคยได้ทำแบบนี้เลย
ถึงไม่ได้ทำ20 กว่าปี แต่ก็กลับมาทำได้
แต่ก็กลับมาทำได้เพราะ
มันอยู่ในสายเลือด
มันอยู่ในสายเลือดดูคลองค่ะดูคลอง
คลองนะคะแต่ยัง
อันนี้ไว้ให้คุณยายสมรนะคะจ้ะเพราะว่ามีทั้งแผนกถอนกล้ามีทั้งแผนกตีมีแผนก
อันนี้มาวันที่เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ก็จะมาทำต่อนะคะ
เป็นไง
เป็นนาทีให้บอก
นี่ปุ้งแต่ปรำกันละ
เอาปลาโมกข้างแน่โมก
เครื่องเนาะเครื่อง
ตอนนี้เรากำลังจะถอนหมดแล้ว
กดไลค์ด้วยนะคะถอนไปแล้ว
ทำงานครับไปไปพักกันเฮ็ดเวียกกันงาน
เร็วเร็วเร็วตอนนี้กำลังจะหมดแล้วตรงนี้ เราเหมาตรงนี้หมดเลยนะคนเดียวนะคะ
จะลงไปถอนใหม่นะคะ
เราก็กำลังจะเหมาตรงนี้หมดโอ้โหดูอันนี้คือแผนกถอนอย่างเดียวนะคะไม่ได้แผนกตีนะคะ นี่นะคะ เราเป็นคนที่เก็บงานนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ
ต้อยไหมถอนเป็นไหมคะเคยทำงานไหมนี่
เราใช้สองมือได้นะคะ
ไม่เคยทำงาน
มันถอนง่ายมาก ไม่ถอนไม่ยากค่ะ
นี่บ่จองจ้อ เออไหนครับตัว ครับดิ ครับดิ
ครับ
ว่ามันม้วนถึงตัวถึงมาเอิงไหนบอกกับผู้ใหญ่
นี่นะครับ
เอ้าเป็นผู้ใหญ่ทำไมวะ
เราก็จะเก็บงานให้หมดครับ
จังว่าก็จะเป็นกำนันแล้วล่ะ
ว้าเป็นผู้ใหญ่เลย
เออ
นี่
เอาบังโจ้ลกกาครับ
โอ้โหเกือบแล้วเกือบ
สวัสดีคุณวิภา
บังโจ้เจ๋ง
หมดแล้ว
ดานะคะกำลังใจสู้ๆจ้าโอ้ย
จังครับตอนนี้ชิดอยู่ที่ช่องโจ้นะครับ
เกือบหมดแล้ว
ใครอยู่ช่องไหนก็มาได้นะครับเดี๋ยวจะพาโจ้
โอ้โหเกือบหมดแล้ว
สนุกดีมามาแล้วค่ะ
ลกกาให้ดูนะครับ
โอ้โหมีตรงไหนอีกไหมตรง
ชิดลงยัง FC ถามชิดลงยัง
อยู่ตรงนู้น ไปเร็วเรามาถอนตรงนี้ให้หมดก่อน
เตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแล้วบ่โจ้
นี่
ยอมมอมแมม ยอมมอมแมมบ่โจ้ โอ้ตายแล้ว
เคยทำนาไหมคะ เคยทำนาไหม
หม่อม หม่อมแม่ไม่มีนาครับ
โจลกกาให้พี่เด้อ
เพราะที่บ้านทำธุรกิจเหมืองแร่
เป็นกำลังให้โจ้จ้าเป็นกำลังใจให้โจ้จ้า
ค้าเพชรค้าพลอยครับ
โอ้โห
โจ้เก่ง
อันนี้คือปีแรก
เอาโจ้แล้วเร็ว
นี่นะคะ
ที่มาอยู่กับท้องทุ่งนา
เสร็จแล้วกี่นาทีแล้ว
ประปิลดับ
ปั๊มปิลดับปั๊มปิลโต๊ะข้างนอก
เศรษฐีตกยาก
สรุปแล้ว
โต๊ะข้างนอก
เศรษฐีตกยาก
สรุปแล้ว
นี่อะไรคะ
สรุปแล้วคุณเคยทำหรือไม่เคยทำไม่เคยทำเลย
นี่ค่ะก็คือ
ไม่เคยทำครับไม่เคยทำ
เอาเร็ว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 
ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้น
เร็วเร็ว นะครับระหว่างบ่าวต้อยกับบ่าวโจ้นะครับใครจะเร็วกว่ากันนะครับตอนนี้โจ้ได้เต็มกำแล้วครับบ่าวต้อยเพิ่งจะได้2ต้นนะครับ
มาทางนี้มาทางนี้
สรุปแล้ว
เอาเร็วๆเนี่ยห้วยห้วย
ถือ
ขนาดโจ้เต็มกำมือแล้วนะครับ
ถือดีๆได้ยายอยู่
เอาแค่8 นาที 6 นาทีก็ได้ ยายจะไปถอดเอาถือทำคลิป
โลกาเก่งแล้วนะครับผม
ถอนกล้าอยู่
เอาดีๆเด้อ
เดี๋ยวไปนั่งอยู่ในแท่เอ้ยกันอยู่ข้างในแท่ดีๆครับเดี๋ยวกันตกกันแท้
ตอนนี้ยายสมอนกับแอนชาแนลนะฮะ
อ้าวสับยายสมอนกับแอนชาแนลนะคะ
สองสาวสองวัยจากเมืองช้างสุรินทร์นะฮะแข่งถอนกล้ากันนะวุฒจำวุฒจำวุฒจำวุฒวุฒจำวุฒจำวุฒจำวุฒ
โอ้โห สาวสุรินทร์ แข่ง มา
ยายสมอนนะมุมชมพูนะฮะแอนชาแนลมุมส้มนะครับ
ยาย มาแล้วครับ
อย่างเมามันนะครับ ไอ้พวกเจ้าเบิ้งโจ้เบิ้งโจ้
หมดเวลา
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ